วันนี้นะครับก็ สินค้า รถแทรกเตอร์นะครับก็เข้ามาใหม่เพิ่มอีกหลายรายการเลยนะครับวันนี้ก็มี เอ็ม ยู สี่เก้า ครับเข้ามาแล้วสามคันนะครับสำหรับ เอฟ ซี สำหรับลูกค้าที่หากันอยู่นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า เข้ามาเพิ่มอ่าอีกสามคันแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สามก็คันนี้ครับอยู่บนรถบรรทุกนะครับอ่า เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับอ่าราคาก็น่ารักน่ารักนะครับ <laughs> ราคาไม่แรงครับ กับ เอ็ม ยู สี่เก้า นี่ครับ ก็เข้ามานี่มีคันนึง สอง สามแล้วก็ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ก็สวยนะครับ ก็เป็นรถปีหกสามเลยนะครับก็สวยอยู่นะครับก็ยางเดิมสี่เส้นนะครับก็เข้ามาแล้วครับอันนี้ เอ็ม ยู สี่เก้า ครับคันนี้ยางดอกลึกสี่เส้นเลยนะครับอ่าเป็นรถปีหกห้าเลยนะครับ อ่าส่วนมากจะเป็นรถปีหกสาม หกสี่ หกห้านะครับก็ปีใหม่ๆกันทั้งนั้นนะครับอ่าสนใจก็เข้ามาเลือกกันนะครับอ่าดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น นะครับดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น นะครับสนใจซื้อสดซื้อผ่อนก็โทรหาเสี่ยอ้วนเลยนะครับก็เดี๋ยวจะล้างให้เสร็จแล้วก็ อ่ารีวิวอีกรอบนะครับ <laughs> อ่ารีวิวอีกรอบนะครับเดี๋ยวจะล้างให้เสร็จแล้วก็รีวิวอีกรอบนะครับว่าแต่ละคันมีคุณสมบัติยังไงนะครับอ่าสวยยังไงนะครับ ก็จะรีวิวให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้าดูอีกรอบนะครับ อ่าส่วนลูกค้าที่อ่า คุยกับเสี่ยอ้วนไว้ก็ออกมาดูได้เลยนะครับอ่ามีรถสวยๆเข้ามาอ่าวันนี้สี่คันนะครับเป็นอ่า เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ สามคันแล้ว เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ หนึ่งคันนะครับ อ่าส่วน เอฟ ซี ที่รอรุ่นอื่นอยู่ <laughs> ก็มีเยอะนะครับ ครับอ่าสี่ศูนย์หนึ่งแปดอย่างเงี้ยครับก็มีเยอะนะครับ อ่าโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับรถก็จะเข้ามาให้เต็มร้านนะครับอ่ารถก็จะเข้ามาเต็มร้านนะครับ อ่ามาช่วยซื้อกันนะครับ มาช่วยซื้อกันนะครับ อ่าอย่าให้มันล้นสต็อกนะครับเดี๋ยวเสี่ยอ้วนไม่มีเงินซื้อมาขายอีกนะครับ <laughs> ช่วยพากันมาซื้อนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ก็จัดโปรกันทุกคันนะครับรุ่น เอส พี ก็อ่า สี่แสน สี่แสนสอง สี่แสนสาม สี่แสนห้า นะครับรุ่นไม่ใช่ เอส พี รุ่น ดี ที อย่างเงี้ยนะครับเสี่ยอ้วนก็ขาย สามแสนห้า สามแสน อ่าเจ็ด สามแสนแปด สามแสนเก้า นะครับก็มีทุกราคาให้เลือกนะครับ อ่าสนใจก็เข้ามาดูกันนะครับวันนี้ก็รีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับอัปเดตให้ดูนะครับ <laughs> เผื่อลูกค้าหลายท่านรอ เอ็ม ยู สี่เก้า ของเสี่ยอ้วนอยู่ก็จะได้เข้ามาอุดหนุนนะครับอ่าอย่าลืมนะครับสวยๆใหม่ๆนะครับดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น ครับมีด้านหน้ามีผันหลังนะครับ ซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงอย่างอื่นเพิ่มก็ซื้อได้นะครับเลือกได้นะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับก็สวยนะครับสนใจก็เข้ามาดูกันนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สามครับดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลย <laughs> ว่าอ่าอ่า เอฟ ซี ที่ดูคลิปเสี่ยอ้วนประจำก็จะเซลเสี่ยอ้วนครับ อ่าคุยบอกบอกเขาเรียกว่าอ่าบอกแต่เบอร์โทร <laughs> บอกแต่เบอร์โทรนะครับ เสี่ยอ้วนบอกเบอร์โทรคลิปนึงบอกประมาณ สี่ห้ารอบ <laughs> ก็กลัวลูกค้ากลัว เอฟ ซี นะครับ อ่า ไม่รู้เบอร์โทรนะครับ <laughs> ถูกเซลนะครับ ถูกเซลเข้าใจครับ บางทีก็ย้ำเบอร์โทรบ่อยนะครับ นึกอะไรไม่ออกบอกเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับ ก็ อ่าเข้ามาอุดหนุนกันนะครับ อ่า มียันมานะครับ ยันมาเหลือสามคันนะครับ อ่า มี เอ็ม ยู นะครับ เอ็ม ยู ก็ที่ยังไม่ได้ติดจองก็ อ่า มีอยู่ สามสี่ คันครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ เดี๋ยวก็เข้ามาเพิ่มนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่อ่ารอรถเข้ามาอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเข้ามาเพิ่มนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ ก็จะเข้ามาเพิ่มอีกประมาณอ่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ก็สามคันนะครับ แต่ยังไม่ได้เดินทางมานะครับ อ่า แล้วก็ อ่านิวฮอลแลนด์ยังไม่เข้านะครับ <laughs> ลูกค้าถามกันนะครับ เอฟ ซี ถามกันยังต่อรองราคาไม่ได้เลย <laughs> รอสักพักนะครับนิวฮอลแลนด์เดี๋ยวก็เข้ามาครับอ่าช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าฝนแล้วครับ น่าจะต่อรองอ่าราคาเข้ามาได้เยอะอยู่ครับ ขออนุญาตต่อรองราคาอีกน้อยนิดนึงก่อนนะครับ ต่อรองยังไม่ได้นะครับ ต่อรองราคาได้เดี๋ยวเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกรอบนะครับสำหรับลูกค้าสำหรับ เอฟ ซี ที่ดูรถอ่าดูกันอยู่ครับ อยากได้รถรุ่นไหนนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ โทรสอบถามกันเข้ามานะครับ อ่าสั่งจองนะครับ สั่งให้จัดหานะครับ สั่งให้จัดหาได้นะครับ ว่าอยากได้รุ่นนี้นะครับ เสี่ยอ้วนช่วยจัดหามาให้หน่อยนะครับ อ่า เอฟ ซี สั่งได้นะครับ อยากได้รุ่นไหนนะครับ สั่งจัดหานะครับ ช่วยหารุ่นนี้ให้หน่อยนะครับ อย่างนี้ได้เลยนะครับ อ่าสั่งเสี่ยอ้วนไว้นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด สี่ศูนย์หนึ่งแปด ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ช่วยกันมาซื้อนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น นะครับ ครับ สี่สิบแรง ห้าสิบแรง ก็ <laughs> แจ้ง เอฟ ซี แจ้งลูกค้าเรื่องดาว ห้าหมื่น นะครับ อ่า ครับ ลูกค้าสนใจรุ่นไหนก็โทรเข้ามานะครับ เสี่ยอ้วนยินดีรับสายนะครับ อ่า มีรถให้เลือกเยอะอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> หลายท่านก็ชอบให้เสี่ยอ้วน อ่า พาเดินดูนะครับ บอกชั่วโมง บอกราคา บอก อ่า รายละเอียดทุกคันนะครับ แต่รถมันมีปริมาณที่เยอะนะครับ รายละเอียดอาจจะ อ่า ต้องโทรสอบถามทีนึงนะครับ ว่าท่านชอบรุ่นไหนจริงๆ อ่า ในใจท่านอยากได้รุ่นไหนนะครับ อ่า อยากได้รุ่นไหนนะครับ อ่า แล้วก็อ่า ค่อยสอบถามกันเป็นคันๆไปนะครับ อ่า ก็เวลารีวิวก็จะเป็นรวมๆนะครับ เป็นรถที่ปริมาณเยอะนะครับ สมมติว่าอยากได้ สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อ่า มีกี่คัน ชั่วโมงเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่มั่งนะครับ ถามรายละเอียดประมาณนี้ ลูกค้าจะดาวเท่าไหร่นะครับ ก็ อ่า แจ้งเลยนะครับ จะได้คำนวณงวดให้นะครับ อ่า ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะครับ ส่งฟรีไหมนะครับ ถามได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ <laughs> ครับ ไม่มีรถส่งวันนี้ มีแต่รถเข้ามานะครับ ก็ น่าจะเข้ามาเยอะเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ รวยๆเฮงๆครับ ขอบคุณครับ